มาแล้ว อุ๊ย <laughs> สวัสดีครับผม ouandius และนี่คือ 7 Days to Die ใน part แนะนำ mod ใช่ไหม วันนี้ก็จะเป็น Auto Turret อีกสัก part หนึ่งที่จะเพิ่มกระสุนพิเศษเข้ามา แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษพิเศษมานำเสนอด้วย จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันดีกว่าครับผม ไปแล้ว และตัวแรกวันนี้นะครับผมเป็นของ Harrys New Caliber เหมือนกับ Junk Turret เลย แต่อันนี้เป็นของ Auto Turret นะครับ ในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่ามีการเพิ่มป้อมปืนอัตโนมัติสำหรับ Harrys New Caliber มีการเพิ่ม 7.62 คูณ 51 30 Carbine Auto Turret แล้วก็ 7.62 คูณ 51 NATO Auto Turret 3060 Springfield Auto Turret ก็ 10 Gauge Shotgun Turret และอื่นๆอีกมากมาย ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่าง ดูข้างล่างคุณสมบัติเนี่ยมีป้อมปืนใหม่ที่มีรุ่น Mark II เหรอพร้อม stat ที่ได้รับการปรับปรุง มีเสียงการยิงแบบกำหนดเองสำหรับป้อมปืนใหม่ แล้วก็มีเสียงล็อกเป้าหมายแบบกำหนดเองสำหรับรุ่น Mark 2 และ Mark 3 อ๋อ ก็คือมีเหมือนกับมีป้อมปืนเนี่ย3ระดับ มี Mark 1 Mark 2 แล้ว Mark 3 Mark 1 ก็น่าจะไม่มีบอกนะ stat แต่ Mark 2 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีก 15% Damage 15% Fire Rate 15% ระยะ 15% ความแม่นยำ 25% แล้วก็เลือด HP คูณ 2 Mark 3 นี่คูณ 2 หมดเลยทุกอย่างจากเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้นะ มาคูณ 2 อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ต้องลง Harrys New Caliber เหมือนเดิม ป้อมปืนรู้สึกว่าจะมีมากกว่า Junk Turret นะ เนี่ยดูดิ คือ Junk Turret มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 7 ป้อมนะ แต่อันนี้เขาเพิ่มมา โอ้โห เยอะมาก แค่ mod เดียวเนี่ยเพิ่มเยอะมากเลย ไปดาวน์โหลดเลยแล้วกัน มีสำหรับ 3 เวอร์ชันเหรอ สำหรับ Alpha 21 20 แล้วก็ 1 โอเค ผมเอา 1.0 ส่วนอีกตัวหนึ่งคิดว่าเป็นตัวแถมนะครับผม คือมันน่าลองมาก มันน่าสนใจแล้วก็น่าลองมากเลย mod นี้มีชื่อว่า OCB Remote Turret Control CCTV นะครับ โอเค ดูจากรูป นี่ เป็น CCTV แต่ใช้เหมือนกับใช้ Turret ในการดู เอาไว้เล่น PvP ก็ได้นะ <laughs> แล้วก็ข้างล่างบอกว่ามีบล็อกใหม่ที่ใช้ในการควบคุมป้อมปืน ต้องใช้ไฟฟ้าด้วย จากระยะไกล และแสดง stream กล้องบนจอมอนิเตอร์ของแผงควบคุม CCTV ไม่รองรับ EAC นะครับผม ก็คือ Basic Function แผงควบคุมจะตรวจจับป้อมปืนที่เชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ แต่ว่ามันจะลึกเพียงระดับหนึ่งเท่านั้นเหรอ ปัจจุบันห่างจากแผงควบคุมสูงสุด 5 โหนด หมายความว่าไง 5 โหนด ไม่สำคัญว่าการเชื่อมต่อสายเคเบิลของคุณจะยาวแค่ไหน จำนวนการเชื่อมต่อระหว่างป้อมปืนและแผงควบคุมเท่านั้นที่มีความสำคัญ ก็ประมาณว่าไม่ว่าป้อมกับไอตัวจอเนี่ยมันจะห่างไกลแค่ไหน มันจำกัดอยู่ที่ 5 ละมั้ง 5 เครื่องน่าจะนะ หมายเหตุขีดจำกัดนี้ได้รับการเลือกโดยเจตนา เนื่องจากควรรับประกันว่าป้อมปืนทั้งหมดได้รับการโหลดและการใช้งานจริงในโลก หากเราพบว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหาเราอาจลดขีดจำกัดดังกล่าวลงตามความเหมาะสม คุณต้องปิดการบดบังในการตั้งค่าคุณภาพวิดีโอ ยังไงวะ คุณต้องปิดบางอย่างอะใน ในการ setting Camera นะ ในค่าตั้งค่า โอเค เดี๋ยวต้องไปดูนะ การตอบโต้กับแผงควบคุมคือคุณสามารถตอบโต้กับแผงควบคุมโดยการกด E หากป้อมปืนเชื่อมต่ออยู่หน้าต่างป้อมปืนปกติจะเปิดขึ้น ส่วนที่น่าสนใจคือคุณสามารถกด AD เพื่อสลับไปมาระหว่างป้อมปืน อ๋อ อันนี้ก็คือ 1 จอสามารถเชื่อมกับป้อมปืนอื่นๆได้ น่าจะแม็กอยู่ที่ 5 แหละนะเราบอกสูตรในการประดิษฐ์บล็อกสามารถปลดล็อกได้โดยทักษะป้อมปืนระดับ 4 หรือโดยการค้นหาแผนผัง การประดิษฐ์บล็อกมีค่าใช้จ่ายสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องใช้ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ 2 ชิ้น มี perk ในการบำรุงรักษาเหรอ ผ่านแผงควบคุมคุณยังสามารถเข้าถึงช่องกระสุนของป้อมปืนแต่ละอัน อ๋อ คือเหมือนกับว่าเราสามารถเติมกระสุนป้อมปืนผ่านไอ้แผงควบคุมนี้ได้ด้วยนะ ในการจะทำอย่างนั้นได้คุณต้องอ่าน Boomstick เล่ม 3 หรือ Machine Gunner เล่ม 3 อ๋อ ก็คือมันจะปลดล็อกที่เกี่ยวกับกระสุนนั้นๆน่ะ สมมุติว่า Boomstick นี่น่าจะเป็นกระสุน shotgun นะ ส่วน Machine Gunner เนี่ยเป็น 9 มม. หรืออะไรอย่างงี้ หมายเหตุข้างล่างต้องปิด EAC กล้องจะไม่จับภาพอวตารของคุณเองเมื่ออยู่ในมุมมองบุคคลที่ 1 ข้อ 3 ถ้าไม่พบการเชื่อมต่อให้เปิดใหม่อีกครั้ง ข้อ 4 ควรตรวจพบการตัดการเชื่อมต่อ หมายความว่าไงวะ ข้อ 5 สวิตช์และ trigger ไม่สามารถตัดป้อมปืนระยะไกลที่ควบคุมได้คืออะไร ตัดไฟอย่างนี้หรือเปล่า คุณสามารถใช้หน้าต่างซูมเพื่อยิงด้วยป้อมปืนที่ใช้งานอยู่ เมื่อพิจารณาจากลักษณะของฟีเจอร์ทั้งหมด ฉันคาดว่าจะพลาดกรณีบางกรณีไป ทดสอบโหมดผู้เล่นหลายคนแล้ว แต่ยังมีกรณีอื่นๆอีกยังไง คือทดสอบใน multi แล้ว แต่ก็ยังมีอย่างอื่นอีกแล้วมั้งที่ยังไม่ได้ทดสอบ ข้างล่างนี่โฆษณา โอเค งงดีเหมือนกัน ก็ไปลองใช้ดูดีกว่า ก็ลงในโฟลเดอร์ mod นะครับผม สำหรับเวอร์ชัน 1.0 ใช้ได้อะ ไปเลย เอาละดาวน์โหลดมาแล้ว ดาวน์โหลดมาเรียบร้อย เราจะลงยังไงดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลงทั้งหมดรวมกันเลยแล้วกันเนาะ เริ่มจาก Harry New Caliber ก่อน อันนี้ต้องลงเป็นกระสุนใหม่ ลากไปใส่ ต่อไปเป็น Harry New Caliber Turret ลากไปใส่ สุดท้ายก็คือ Remote OCB Remote Turret Control ลากไป แล้วก็ไป run นะครับ โอเค เข้ามาแล้วที่เดิมเลย เดี๋ยวขอหาที่กันนะ โอเค มาผมย้ายมาตรงนี้ละ เดี๋ยวผมจะดูในโต๊ะคราฟก่อนนะ นี่ไงป้อม <laughs> ป้อมเยอะมาก ใช้อะไรดีวะเนี่ย อันนี้ เฮ้ย รีโมทใช้ได้ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยว อันนี้สวิตช์ แล้วก็ป้อม อันนี้ป้อมธรรมดา เอ้ย อันนี้ป้อมลูเกอร์ นี่ป้อมอะไร Mass Teruto Turret คืออะไรวะ นี่คืออะไร <laughs> มันเป็นป้อมนะ ใช้ได้หรือเปล่า กระสุนมันก็ใช้ได้นี่ ป้อมอะไรก็ไม่รู้ เอาใหม่เอาใหม่ แต่มันไม่เห็นหน้าตา เดี๋ยวผมลบใหม่ดีกว่า ลบแล้วก็เรียกใหม่ อันนี้ อันนี้ นี่ลูเกอร์ นี่อะไรไม่รู้ โอ้โห นี่มี Mark II Mark III 45 Mark II Mark III ผมสุ่มแล้วกันนะ อันนี้บางอันมีแค่ Mark 1 กับ Mark 2 นะ ไม่ถึงกับ 3 อันนี้ 12 เกต นั่นมันเรียงกันมั่วเลยวะเนี่ย เอาเป็นจุด45แล้วกันอะ Mark II Mark III อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เหรอมั้ง ลองสักอันหนึ่ง 9x39 แล้วก็ต้องไปเอาเครื่องมือ เอาน้ำมันก่อน เครื่องยนต์ ก็เครื่องมือ ผมเอาอะไรมาบ้างเนี่ย 9 มม. ลูเกอร์ อ่ะ กระสุน อันนี้จุด22 นี่ชิ้นส่วน โอ้โห อันนี้ก็คือเป็น mod ปืนเขานะ ผมหากระสุนไม่เจอ อันนี้คือเราไม่ได้ลง mod ปืนใช่ไหม มันก็เลยแบบ ก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เดี๋ยวตั้งแล้วค่อยดู กระสุนนะ ดูเดี๋ยว โอ้โห สูตร ไอตัว control นี่ control อ่ะ คราวนี้กูจะตั้งไงดี ไอเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ลองตั้งดูก่อน อ่ะ ผมขี้เกียจหันนะ ก็คือตั้งแบบนี้แหละ ที่2 ที่3 ที่4 อันนี้เป็นจุด45 อันนี้คือ Mark II Mark II อะไรล่ะ Mark II Mark III ส่วนอันนี้เป็นป้อมน่าจะเป็นที่เพิ่มเข้ามา Mark 1 กับ Mark 2 เอ้า เดี๋ยวเอาใหม่ เลือดเป็น2เท่า ก็คือ 2,000 อ่ะ นี่คือป้อมปืนทั้งหมด เอาไฟฟ้าออกมา ไฟฟ้าไว้นี่ ผมจะแบบสุ่มเอานะ ไม่ได้ ลองทั้งหมด แล้วก็อันนี้ อ่ะ อันนี้ไอ้ป้อมเนี้ย มันเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ไหม เปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ ก็มี2แบบ คือแบบนี้ กับแบบนี้ อ่ะ โห แล้วมันสูงยังอ่ะ มาลองฝั่งนี้ด้วย อันนี้ผมมันต้องเชื่อมต่อใช่ไหม ก็คือต้องมีไฟฟ้า เข้าอันนี้ อันนี้ ต้องไปเชื่อมนี่หรือเปล่า เออ เดี๋ยว ลองเชื่อมแบบนี้ดูนะ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้เอาไฟเข้าไปกัน แล้วก็จะเปิด เอาเป็นตัวนี้ก่อน โอเค กระสุน อันนี้เป็น 3x39 นะครับผมทำงานนะ เนี่ย ไฟเข้าแล้ว เฮ้ย อ๋อ มันเห็น แต่ยังไม่มีกระสุน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเอากระสุนให้ นี่ โอ้โห อ่ะ อันนี้ใส่กระสุนแล้วนะ นี่ไง เอากด E ตรงนี้ อ๋อ เครื่องไหน เครื่องขวาที่ผมเชื่อมต่อ ถูกไหม เพราะว่าผมเชื่อมต่อไฟฟ้าไปที่เครื่องนี้ แล้วถ้าผมเชื่อมอย่างนี้ ไปที่เนี่ย เออ นี่ไง แล้วผมจะเลือกจอยังไงอะ อันนี้ Mark II ถูกไหม กด อ๋อ กด D กด D หรือ A ในการเลื่อน เห็นไหม มีป้อมนี้ มองเห็นตัวเอง <laughs> เออ เจ๋งเจ๋ง อุ๊ย อุ๊ย เจ็บด้วย <laughs> ยิงใส่ตัวเองได้ด้วยอ่ะ เอ้า แล้วผมกลายเป็นมุมมองคนที่3เลย ผมไม่ได้ปรับนะเนี่ย โอเค ก็คืออันนี้กด A หรือ D เปลี่ยน หน้าจอ ก็คือสามารถ control ได้เลย ไม่ใช่แค่แบบดูแค่กล้องอย่างเดียว เฮ้ย ใช้กับป้อมแบบ ป้อม mod อื่นก็ได้ ก็จะเชื่อมต่อ สวิตช์นี่ได้ไหม เออ แล้วไป3ป้อมนั้นมันจะทำงานไหม อ๋อ ไม่ทำงานนี่ไง เห็นไหม ก็คือเราต้องเชื่อมกับป้อมโดยตรง เดี๋ยวผมจะลองต่อให้เกิน5ดูสิ ดูนะ แล้วมัน5ป้อมแล้วนะ อ้าว ก็ได้นี่ นี่6แล้วนะ ไหน มีอันนี้1 2 3 4 5 6 เอ้า มันเกิน5ได้นะ สรุป เอาตัวนี้ไม่มีกระสุนว่ะ เออ เนี่ย 2ตัวเนี้ยไม่มี แต่ว่าเราดูกล้องได้ เออ ผมไม่ได้ดูที่โต๊ะคราฟนี่หว่าเนาะ เอาโต๊ะคราฟออกมาก่อน เราลืมวางโต๊ะคราฟ อ่ะ ดูดิ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เดี๋ยว อยู่ในหมวดไหนก็ไม่รู้ เนี่ย มีจุดสองสองอันนี้ ไอ้ที่ผมเอาออกมา 9 มม.อันนั้นไม่มี แสดงว่า จะใส่กระสุนได้ คือป้อมมันใช้ได้ เนี่ย ป้อมมันใช้ได้ โอเค คราวนี้ลองเรียกซอมบี้ดู <laughs> เอาไอ้ไบเกอร์เนี่ย <laughs> เฮ้ย มันก็ไม่ได้แรงเหมือนเมื่อวานนะ แต่ก็โอเคอะ ข้างล่างตื่นเลย เฮ้ยผีกรีดมาว่ะ ทำบันไดให้มันไหม เดี๋ยวเรารอสักครู่ทำบันไดให้ จะวางบันไดให้แป๊บนึง เออ ขึ้นมา แกล้งมัน ผมคุมป้อมนี้ก่อน ไปมีข้างล่าง นี่ยิงเอง เอ้าไม่ทำงานแล้ววะ เนี่ยไม่ทำงาน พอเราไปควบคุมมันไม่ทำงานเลยอะ ลองไปดูแล้วกันนะ <laughs> มันอาจจะบั๊กก็ได้ ตายหมด โอเค จบการรีวิวดีกว่า นี่เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับป้อมปืนกับกล้องวงจรปิดหรือไม่ก็มันไม่ใช่กล้องวงจรปิดนะมันเป็น เหมือนกับเป็น control panel สำหรับ เอาไว้ควบคุมป้อมปืนอะนะใครสนใจก็ลองไปติดตั้งเล่นกันดูนะครับผมแล้วก็ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับป้อมปืนคงจะจบใน part นี้แหละเดี๋ยว part หน้าจะเป็นอะไรนั้นมาติดตามรับชมกันสำหรับ part นี้ไปก่อนดีกว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมไปแล้ว